ด่านทุ่มเหม็นเน่า แล้วเปิร์กเรา ของโรเทนอล่า โอเค ล็อกหลุมบ้านเล็ก โอเค เดินไปขีดไป อ้าวเจ๊เอ๋ ไม่ต้องรีบ ขีดดิ อือหือ เดินตีเฉยมันก็เสียเปรียบไปงั้นแหละ ขีดตรงไหนได้ก็ขีดไปก่อน เจอตัวนี้นี่ไงเขาก็ต้องฉีกอยู่แล้ว เนี่ย เดินไปขีดไปโซนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคนนี้ก็น่าจะต้องมีคนปั่นเนี่ย กระทืบไปก่อนแล้วก็ขีดไป นี่ไง <laughs> ไม่ทันไร ไปไหน บ้านเล็กไง บ้านเล็กก็ขีด ขีด จะเอ๋ เปลี่ยนเป็นบ้านเล็กไหมเนี่ย ขีดเอาตายได้เลยนะ เจอแต่แฮกแล้วล้มบ้านเล็กไอ้ล้มเบ็ดเมนต์เนี่ย แคบการันตีตาย ขีดเลย ตอนนี้เขาติดสถานะไม่รู้ตัวจากเปิร์กของไอ้กดเฟส ขีดไปก่อน ที่อยู่แถวนี้นาน เดินไหน อ้าว พลาดแล้วนะแบบนี้ ขี่ไปก่อน อียูจินลงมา เจ็บสาม เอาคนนี้แล้วกัน อ้าว เจเนเรโต้ก็เอาเลยนะ รอพับไม้ <laughs> เฮ้ยมีแทงหลัง จุ่มได้เปิร์กดีจังเลย โดด โดดกราบ เขียนไปก่อน มาโซนขึ้นดีกว่าตอนนี้ คืนนี้ไม่มีคนปั่นเพื่อนนะปล่อยเลย ไกลเกิน สามคืนนี้ด้วยกัน เดี๋ยวเราหาตรงนี้ เอาดิ นี่ไงเขาต้องพับเนี่ย ขีดๆไปก่อน ตัวเราตัวโซน <laughs> เดินช้าด้วย ล้มไปดี เล่นตัวนี้ไม่ต้องรีบ ค่อยๆเล่นไป ไม้ปั้นเล็กก็เสียบไปแล้วด้วย ไปเฟสสอง ประมาณนี้ก็พอละ อย่าไปคิดเยอะมาก เปลือง โอเค ทีนี้เราก็โซนฝั่งนี้เลย เดี๋ยวมาขีดรอบฝั่งนี้ไปด้วย แวะมาดูหน่อยเผื่อเธอเดินลงไปช่วย ขีดแขนสั้นไปหน่อย มานี่ทำอะไรเคส <laughs> ตายแน่เลยนะโต้ <laughs> เฮ้ยเหมือนเห็นใครแวบๆ ไม่ได้คิดไปเองด้วย ตรงนี้ก็ปั่นได้เยอะนะ คิด อ้าว จะมาช่วยเหรอ เฮ้ย ตรงนี้ปั่นได้เยอะ เป็นคนเจ็บ ขีดไว้ เข้าไปได้ปะ เห็นนะ เห็นเป็นตัวเป็นตนเลยนะ โดดมา อีกคนนึงน่าจะไปช่วย เอ้า พับที่เดิมว่าจบแล้ว แขวนเลย แล้วก็โดดไป ทำอะไรเคส จะไปไหนได้ เอา เอาลอยหายนอดนี่ไง มา มีเปิร์พิก อืม perk ก็ไม่แย่มากนะ มีบูนฮิลมีอะไรด้วย ขีดเนียนๆตรงนี้ แล้วก็ซ่อนไว้ตามพงหญ้าแถวนี้ เอ้ย ใครเนี่ย ขีด ฉีกไหม อ่า เขารู้ฉีกอยู่แล้ว เอาคนไม่พร้อมดีกว่า <laughs> เต้นแปลกๆนะ พับมา ขีดไป อืมเราพับอยู่แล้ว เฮ้ยโคตรชอบเลยพวกแบบนี้ มานี่ดิ ตอนนี้ เอาคนปั่นดีกว่า ขึ้นเนิน balance ปะเนี่ย ไอ้อะไรเนี่ยไอ้นี่ อันนี้ก็ตัว เฮ้ยเห็นใครแป๊บๆรถคิดเอง เดี๋ยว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  เดี๋ยวขีดโทเทมก่อน เราจะแกล้งถ้าเป็นห่วงโทเทม ไอ้ยมันวิ่งกันสามสี่ตัวเลยแถวนี้ คนปั่นคนเดียว พับไม้อยู่แล้วคนนี้เฮ้ยไม่พับว่ะ เอาว่ะ เราจะรอให้เขาวนมาทางนี้ ไม้ปั้นเล็กไปแล้วโอเค เอาไม้นี้ไปได้ก็โอเคแล้ว พวกนี้มันอะไรวะเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย ตอนนั้นมีกับดักอยู่ มาดีดี วิ่งมาส่องไฟด้วยนะคนนั้น เสียงเจ็บ <laughs> เขียนไว้ก่อน ทางทางบีบบังคับอยู่แล้วต้องเลือก <laughs> เอ๊ะคนนี้ พับมา แล้วก็หลอก อืมฉีก ขีดไว้ เนี่ยเขาต้องฉีกอยู่แล้วเจตัวนี้ เอ๊ะไปไหนอะ ขีดแท็บเองเมาเอง อ๋อยังอยู่ มามามา อะไร <laughs> มองอะไร <laughs> อยู่ตรงนี้ <laughs> ตลกเจน มองหลังอย่างเดียวเลยไปมองหน้า โดนเดอะแฮกสเตลเข้าหลังไง คิดคิดอืมกว่าจะได้มุม ไม้ไปได้เสียไปแล้วด้วย เหลือสามเครื่อง อืม รอยเท้า ขี่ดิ <laughs> มีไม้ใช่ไหม ไม่มีแล้ว อ้าว คนนี้ก็ได้ เอาคนมาช่วยดีกว่า <laughs> อะไรเจน ไป อืม ลากไม่น่าถึงอะ ไม่เสี่ยงดีกว่า โอ้ตายเลยอะ นึกว่าอยู่แค่เฟสแรก ขี่ดักไปก่อน โดดฟาดเลย เห็นนี่มันเดินแอคด้วย ไปนู่นแล้ว ปล่อยไปคนนี้ เอาคนปั่นดีกว่า ไอ้พวกอยากจู๊กนะ ปล่อยไปเลย <laughs> เสียเวลา ไม้หนึ่งแผ่น แต่ก็แล้วไง ใครบอกให้รีบใช้ตั้งแต่ต้นเกมล่ะ ขีด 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 <laughs> หามุมยากซะเหลือเกิน <laughs> เผื่อมีอ้อมมาตรงนี้ ขีดไปด้วยเลย แถม อยากได้อยากโดนจริงนะคนนี้ มาตรงนี้พังไปเลย ไปไหน เข้าหาแบบนี้นี่เพื่อนตายได้เลยนะ เดี๋ยวเขาบังคับบนมันนี่สปินเนี่ย หรือเปิร์กอะไรนี้ ลีลาอยู่นั่น มาเปลี่ยนเดวิดเลย ไปอุ้มก่อนด้วยกัน กำลังหิวเลย ทำไรทำไรทำไร เฮ้ยพวกนี้ ปล่อยให้มันได้ยัดไปก่อนเนี่ย เสียงอยู่ทางนี้ เนี่ย ได้ใจนักเหรอ เครื่องไม่เดินแล้วตอนนี้ขึ้นยังไงเราก็ เก็บสีได้แน่นอนเนี่ย เอ้ย อะไรเดี๋ยวไว้ ไปติดแผลเล็กไปก่อน มุมนี้ไงเขาส่องไม่ได้ ไอ้เสาอยู่ตรงนี้ จะไปแขวนไหน <laughs> ขีดไปก่อน แล้วก็หน้าต่างตรงนี้ด้วย เครื่องนี้ได้เยอะนะกระทืบไปก่อนแล้วกัน อะไร เบื่อจังเลยพวกเสาไฟ <laughs> ลอยไปไหนละ พับดิ กระทืบไปเลยกัน <laughs> ประชายเขาเลยจะหมดเนี่ย เดี๋ยวปล่อยคนนี้ไปก่อนเนี่ย ไปเอาเดวิดก่อนดีกว่า เขาน่าจะปั่นอยู่โซนเนี้ย ไม่ต้องรีบตอนนี้ ชิวๆแล้ว เดี๋ยวจะไว้เขาวิ่งมาหาเองอะดูละ ขีดตรงนี้ไปแล้วก็ อืมยังไงไม่ทันขาดคำวิ่งมาจริง อะไร เดี๋ยวแค่เดวิด มันนี่ดิ แอบเนียนเหรอ หาตั้งนาน <laughs> เสียดายแต่ไว้ออกไปแล้ว รอนานจนออก <laughs> มุมนี้ไม่สวยแต่ไว้ มาดิ มุมนี้ดีกว่า